สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดบางกระเจ็ดตำบลบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เราจะไปไหว้พระกันก่อนนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมตลาดน้ำเดี๋ยวอาจารย์นะคะ เดี๋ยวไปกันนะคะ
ครับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดบางกระเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องนะครับ ไปไหว้พระขอพรกันก่อนนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับ มีตลาดน้ำอยู่ที่วัดบางกระเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องและท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ เพราะว่าวัดบางกระเจ็ดนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ วันนี้ก็พาอาจารย์หญิงมาเที่ยวเยี่ยมชมบริเวณสถานที่
มาไหว้พระทำบุญกัน
ไหว้พระแล้วก็เยี่ยมชมสถานที่ตลาดน้ำ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังที่อาจารย์หญิงยืนอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดบางกระเจ็ดก็มาเยี่ยมชมกันบริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับทิวทัศน์โอ้โห งามจริง ๆ เลยนะครับ
งามมากเลยค่ะ
เอางี้ดีกว่านะครับ เราไปกันเลยดีกว่าพูดเยอะเสียเวลานะครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อพระศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ที่ อยู่บริเวณวิหารของวัดบางกระเจ็ดแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาไหว้พระขอพรกันแล้วครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็มาสักการะบูชาขอพรกับสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดบางกระเจ็ดเลยนะครับอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เพื่อเป็นการ บำรุงวัด บำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาปิดทองกันแล้วนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านผู้ชมมาปิดทองหลวงพ่อ พุทธชินวงศ์กันแล้วนะครับ หรือหลวงพ่อขาวนะครับ ก็ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านตรงกลางนี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์กับสถานที่ตรงนี้อย่างมากๆเลยนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องสาธุชนคนใจบุญเดินทางมาปิดทองไหว้พระที่วัดบางกระเจ็ดนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังก็เป็นพระศิวลีนะครับ ส่วนองค์ตรงกลางนี้ก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นปางอุ้มบาทนะครับ แล้วก็ส่วนด้านขวามือนี้ก็เป็นปางมารวิชัยนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์กับสถานที่ตรงนี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ ท่านที่มีโอกาสแล้วก็เดินทางมาที่วัดบางกระเจ็ดได้ทุกวันเลยนะครับ มาร่วมทำบุญกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านชมกันให้จบคลิปเลยนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณ วิหารของวัดบางกระเจ็ดนี้นะครับ ก็เป็นพระ พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่นะครับ มาทำบุญไหว้พระ กันที่วัดบางกระเจ็ดนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง เราก็จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณ ตลาดน้ำของวัดบางกระเจ็ดนะครับ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนี้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่วัด เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พา ท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นการขอพรกันเลยนะครับ วันนี้เราก็พาท่านมารับบุญรับกุศลนะครับ ด้วยกันเลยนะครับ สำหรับวัดบางกระเจ็ดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็มีอายุมาอย่างมากมายหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้วัดบางกระเจ็ดนี้ก็มีการพัฒนาการต่างๆ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างมากมายแล้วนะครับ ก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงอยู่ติดกับเชิงสะพานข้ามแม่น้ำเลยนะครับ สำหรับแม่น้ำบางปะกงนี้ก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่เป็นสายบุญที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเยี่ยมเยือนกับสถานที่ของวัดบางกระเจ็ดแห่งนี้นะครับ ระยะทางการเดินทางนี้สะดวกสบายมากเลยนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาสักการะบูชาหลวงพ่องวนนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แล้วก็ส่วนตรงกลางนี้ก็เป็นหลวงพ่องวนนะครับ ซึ่งเป็น พระเกจิอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสของวัดบางกระเจ็ดนี้นะครับ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ นะครับ มารู้จักกับสถานที่ของวัดบางกระเจ็ดนี้ นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่เป็นสายพุทธนะครับ หากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดบางกระเจ็ดมาได้ทุกวันเลยนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดบางกระเจ็ดแล้วนะครับทำบุญไหว้พระเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็อย่าลืมนะครับ ก็มาสักการะบูชาขอพรกับเทพเจ้าทันใจนะครับ หรือว่าเทพทันใจนะครับ โชคลาภการงานการเงินนะครับ หากเรามีความศรัทธาความสำเร็จนั้นย่อมสำเร็จอยู่เสมอไปนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวิหารพระศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ก็มีพี่น้องสาธุชนคนใจบุญก็ทยอยเดินทางหลั่งไหลกันมานะครับ ปิดทองพระไหว้พระเพื่อเป็นการขอพรขอความสุขขอความเจริญในชีวิตกันนะครับ เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้สืบต่อไปนะครับ เป็นการบำรุงดูแลวัด บำรุงดูแลพระพุทธศาสนาของเราให้สืบต่อไปนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตลาดน้ำบางกระเจ็ดแล้วนะครับ
ขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีนะคะพี่
ค่ะอยู่ที่บางเขตเนี่ยนะ
ค่ะที่บางกระเจ็ดวัดบางกระเจ็ดเลยนะคะ
ค่ะ มีขายเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าคะ
ครับ
มีขายเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาสเดินทางมาที่วัดบางกระเจ็ดก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวตลาดน้ำอุดหนุนร้านค้ากันด้วยนะครับสินค้ามากมายเลยนะครับ แหมขนมนี่น่ากินน่าทานจังเลยนะครับเนี่ย
ขนมไข่นิ่มนะคะนี่เป็นไข่กรอบนะคะ
อ๋อ ครับ ก็ขอให้ขายดีนะครับขายได้เยอะๆครับ
สาธุค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ หมูสะเต๊ะกระเพาะปลาตรงนี้นะครับ
เจ๊ลุงเจ้าเก่านะคะ
ครับโอ้นี
ขายจานเท่าไหร่คะ
60 บาท่ค่ะ
กระเพาะปลานะครับน่าจะขายดีไหมครับเนี่ย
ดีค่ะหมดทุกวันค่ะ
อ๋อขายดีนะครับ
หมดทุกวัน <laughs> ขายเสาร์อาทิตย์ขัตฤกษ์
วันนี้อาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมชมที่วัดบางกระเจ็ดนะครับแล้วก็มาเที่ยวที่ตลาดน้ำของวัดบางกระเจ็ดนะครับ ช่วงนี้พี่น้องประชาชนกำลังเดินทางมานะครับแต่ยังไม่มากมายนะครับ ช่วงบ่ายๆพี่น้องประชาชนก็จะมากันเยอะเลยนะครับ ปกติแล้วคนเยอะทุกวันไหมครับ
ไม่เยอะค่ะ
อ๋อปกติแล้วเยอะเนาะ ครับผม
เดี๋ยวต้องซื้อหมูสับ
ครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นร้านผลไม้นะครับที่อยู่บริเวณตลาดน้ำบางกระเจ็ดนะครับปางประกงความนะครับ
มะพร้าวบางพร้า
ครับผม ช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าร้านเจดากุ้งเผาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูกุ้งเผาที่ว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับกุ้งเผาครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับร้านกุ้งเผานี้ก็อยู่ที่บริเวณตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณเรือมาดอายุ100 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นเรือโบราณนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดบางกระเจ็ดนี้นะครับมาเที่ยวตลาดน้ำก็มาทานอาหารก็มานั่งกันอยู่ในเรือตรงนี้นะครับ
เรือทั้งนั้นเลย
เป็นเรือทั้งหมดเลยนะครับเรือมาดเรือโบราณนะครับ
ตลาดน้ำทั้งนี้มีแต่เรือทั้งนั้นเลยเป็นความแปลกใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ ขายของก็เป็นเรือ
ครับนี่ก็เป็นตลาดน้ำนะครับเป็นตลาดน้ำเป็นตลาดเรือทั้งนั้นเลยนะครับก็มีเรือมาดเยอะเลยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นเรือเยอะๆแบบนี้ก็มาที่วัดบางกระเจ็ดตรงนี้นะครับ เป็นตลาดน้ำแต่เป็นตลาดเรือด้วยนะครับ
ขายบนเรือด้วย
สินค้าทั้งหมดขายอยู่บนเรือนะครับ นี่ครับคือสินค้าที่ทางร้านค้าก็ นำมาขายกันก็ขายบนเรือนะครับตลาดน้ำตลาดเรือเลยนะครับ
1 2 3 4 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3.
ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนะครับ นี่ก็คือหน่อไม้ปลาเผานะครับ
ปลาเผา
ก็เป็นสินค้าที่พี่น้องประชาชนนะครับนำมาจำหน่ายขายกันอยู่ที่บริเวณตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆนี้จะหนาแน่นเลยนะครับช่วงเช้าจะน้อยหน่อยนะครับ สำหรับตลาดน้ำบางกระเจ็ดนี้ก็เป็นตลาดเรือจริงๆเลยครับมีเรือเก่าๆเรือโบราณนะครับ มีมาให้กับพี่น้องทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ลานร้านค้าแล้วนะครับ
ตลาดเหลืองนี้จ้ะ
สำหรับท่านที่มีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวที่ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนี้นะครับอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ปากหม้อสาคูแล้วนะครับขายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
ปกติแล้วขายวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันธรรมดาด้วยครับ
วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
อ๋อก็เป็นเกี่ยวกับเฉพาะวันหยุดนะครับที่นำมาขายกันนะครับ
ครับผม
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณร้านข้าวโพดแล้วนะครับข้าวโพดเยอะเลยนะครับ
ไปขายของไปที่นี่เลย
ครับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณร้านขายของฝากแล้วนะครับเป็นส้มโอนะครับขายดีไหมครับ ครับก็ขอให้ขายดีขายดีขายกันได้เยอะๆเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาที่ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันขัตฤกษ์นะครับ นี่ก็ส้มโอแกะแล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้ต้มเช้ง
ครับผมอันนี้ขนุนนะครับขนุน ครับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเรื่อยๆแล้วนะครับมาเที่ยวที่วัดบางกระเจ็ดมาเที่ยวที่ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ดกันนะครับ มาเที่ยวชมดูเรือมาดเรือโบราณเรือเก่าๆนะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าวัดบางกระเจ็ดนี้นะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณแม่น้ำบางปะกงแล้วนะครับ
วันนี้มาเที่ยววัดบางกระเจ็ดก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะจะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ